The Power Adventure
ช้างในปางช้างหลายแห่งหายไปทั้งโขลงโดยอสูรร้ายลักพาตัวไปเพราะต้องการจะขัดขวางการสร้างพลังงานทดแทนจากมูลช้าง ทีมกู้พลังงานของเราจะช่วยเหลือช้างได้หรือไม่ เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไป
ติดตามชมได้ใน The Power Adventure ตอนตัวประกัน
แย่แล้วตอนนี้ช้างของปางช้างอื่นๆในจังหวัดนี้ก็หายไปหมดเหมือนกันเลย
จุดประสงค์ของพวกมันคือต้องการขัดขวางการใช้พลังงานทดแทนจากมูลช้าง เพราะฉะนั้นเราต้องเริ่มจากประเด็นนี้ก่อน
หมายความว่ายังไงอะโซฮอ
ก็หมายความว่าเราต้องไปดักพวกมันนะสิว่าครั้งต่อไปมันจะไปลักพาตัวช้างจากที่ไหนอีก
เอ๊ะแล้วมีที่ไหนอีกบ้างไหมครับที่ช้างยังไม่หายไปอ่ะ
อ๋อในจังหวัดนี้ก็ไม่มีแล้วล่ะนะ แต่มีอยู่ที่หนึ่งที่เขาคิดค้นเอามูลช้างมาผลิตไฟฟ้าได้สำเร็จเป็นโรงเรียนชาวเขาชื่อบ้านรวมมิตรอยู่ที่เชียงรายโน่น
ennie ว่า ennie ไปกับแอนนาดีกว่านะเพราะถ้าเราไปกันหมดกว่าจะไปถึงกลัวจะไม่ทันเจ้าสองอสูรนั่นน่ะ
ใช่งั้นเรารีบไปกันเลยดีกว่า
อ๋อก็ดีเหมือนกันนะ โซฮออยู่ทางนี้จะได้หาเบาะแสของช้างที่หายไปด้วย
วิธีการนำมูลช้างมาผลิตไฟฟ้าที่ครูและนักเรียนชาวเขาจากโรงเรียนบ้านรวมมิตรจังหวัดเชียงรายเขาคิดค้นได้นั้นทำได้ไม่ยากเลยครับ คือสร้างบ่อหมักและบ่อระบายกากขึ้น เมื่อได้ก๊าซมีเทนแล้วก็ต่อท่อเป็นสองท่อครับท่อหนึ่งเอาไปใช้หุงต้มอาหาร อีกท่อหนึ่งต่อเข้าไปในหลอดไฟแบบที่มีหน้าตาเหมือนตะเกียงเจ้าพายุนี่แหละครับ ใช้ประโยชน์ได้ดีและก็ประหยัดด้วยนะครับ
โฮเอาเคโลมาฟ้า อยากให้เธอได้กินผักมีวิตามิน อ๋อนี่แล้วเลยนะเอนเนอร์นี่ถ้าได้พัฒนาต่อไปต้องทำประโยชน์ได้มากกว่านี้อีกอ่ะ
นั่นน่ะสิ แต่ยังไม่เห็นช้างสักตัวเลยอะ ennie เรามาช้าไปอีกหรือเปล่าเนี่ย
เอ๊ะนั่นเอนเนอร์
เรื่องย้ายสสารรีบไปกันเถอะ ennie
เครื่องดูดพลังงาน
เฮ้ยเจ้าหุ่นกระป๋องอีกแล้วเหรอ เจ้าหัวกระป๋องดูอะไรนี่ซะก่อน
แย่แล้วครับ อสูรร้ายจับควานช้างเป็นตัวประกัน ener และ ennie จะทำยังไงดี หรือว่าต้องยอมให้อสูรลักพาช้างทั้งหมดไปจริงๆ ติดตามคราวหน้าอย่าพลาดนะครับ